วันนี้จะมากู้ภัยสองคันนะคะ พร้อมกัน เดี๋ยว เดี๋ยว ไม่รู้ว่าจะติดซ้ำหรือว่าไปได้หรือเปล่านะคะ จะลองเอารถหนักดึงนะคะ สองคัน ลองเอารถหนักดึงนะคะ มากู้นะคะ รถเสี่ยพี ลองเอารถหนัก รถบรรทุกหนักสองคันนะคะ รถสองคันนะคะ โอ้ย ขาดแล้ว พี่แดก โซ่ขาด ไม่น่าขึ้นนะคะ โซ่ขาดไปแล้วนะ ไม่รู้ว่าสองรุมหนึ่งจะขึ้นหรือเปล่านะคะ รถหนักนะคะ เอารถหนักดึงรถหนักนะคะ ลองใช้วิธีแพ็คคู่ดูนะคะ ว่าจะขึ้นไหมนะคะ ถ้าไม่ขึ้นก็รอดูนะคะ ว่าต้องย้ายแม็คโครมาหรือเปล่า สองคันนะ โอ้ย ขาด ขาด สลิงขาด ขาดหมดเลย โอ้ย ถึงน้ำแล้ว ถึงน้ำแล้ว ไม่ขึ้นดอก ยังไงก็ไม่ขึ้นดอก ถึงน้ำแล้วไม่ขึ้นดอก สลิงขาดทั้งสองเส้นเลยนะคะ ผู้รับเหมาก็กำลังมา โอ้ ขาดหมดเลย ไม่ขึ้นนะคะ ถึงน้ำแล้ว พอ ไม่ไปต่อ นั่นเด พอนะคะ พอ ยุติการช่วยเหลือ <laughs> ยุติการช่วยเหลือนะคะ เดี๋ยวรอ <coughs> น่าจะเป็นแมคโครนะคะ นี่ก็มาเอาซานี่ SY 135C นะคะ มากู้นะคะ ข้างๆเป็นบ่อนะคะ บ่อน้ำนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะทำยังไงนะคะ ขนาดแมคโครขึ้นก็ยังยุบนะคะ ทางเละหมดเลยนะคะ นี่นะคะ น้ำ ใช่ ซ้ำนี้เลยดิ โอ้ยโอ้ยโอ้ย แม็คโคร แม็คโครจม กลัวมันสไลด์ลงไปเนาะ ครั้งนี้ต้องทำใจ ไปบอกฝั่งนู่นนะ กั้นใจถ่าย ของรถก็น่าเสียไปแล้วนะคะ ขอให้แค่ขึ้นได้นะคะ อ้าว เจ้าของรถไปไหน ของรถจะไม่ขึ้นเลย พี่ โอ้ พี่แดก พี่แดก พี่แบงค์ รถ โอ้ย ลืมอัด ลืมอัด โอ้ โอ้ โอสาทีเด็ด โอสาทีเด็ด โอ้ย ตายเลยแบบนี้ โอสายกขึ้น มีถ่ายตั้งนาน ไม่เป็นไรดอก ยกอีกเนี่ยที่นี่ โอ้ย เอา